สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดโทนนะครับของ Spender TM 531 DTV Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Spender 531 DTV Plus นะครับเป็นเครื่องแดงนะครับ อันนี้รองรับ 160 ช่องนะครับแบรนด์แพลนใหม่นะครับวิธี ปิดโทนนะครับให้ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเครื่องก็เปิดหมุนมาทางขวานะครับปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับต้องมาเปิดที่ไมค์อีกนะครับ มาเปิดที่ไมค์อีกนะครับเนี่ยครับปุ่มกลาง power เนี่ยกดแช่ไว้นะครับปุ๊บ ติดแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับคำว่า TSQ อยู่ข้างบนนี่นะครับ เวลาคนวอมานะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ มันจะมีสัญญาณขึ้นนะครับ แถบข้างล่างนี่นะครับ S meter นี่ครับ มันจะสัญญาณมันจะขึ้น แต่เสียงมันไม่มีนะครับ สาเหตุที่มันไม่มีเพราะมันติดโทนนั่นเองนะครับ จะเป็นตัว T หรือTSQ หรือ DCS นะครับ ถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับต้องเอาออกนะครับ วิธีเอาออกให้ทำแบบนี้นะครับ กด DCT นี่ครับ กด1ทีครับปุ๊บ มันจะเป็น เนี่ยครับ กด DCT ยังเป็น DCT ยังเป็นโทนอยู่นะครับกดซ้ำอีกหนึ่งทีครับนี่ครับ DCT ปุ๊บ มันจะเป็น DCS นะครับ กดซ้ำอีกหนึ่งทีครับปุ๊บ หายก็แค่นี้เองนี่ครับ มันจะมีอยู่ถ้าท่านเจอตัว T นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ให้กดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ท่านเจอตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโทนส่งอย่างเดียวนะครับ ปุ๊บ TSQ เมื่อกี้นี่ครับ มันติดตัวนี้อยู่นี่ครับ หรือกดไปหนึ่งที ถ้ามันติดตัว DCS อยู่ก็ให้ทำเหมือนกันนะ กดซ้ำไปเรื่อยๆครับ ปุ๊บ ให้มันหายนะครับ ทีนี้ ช่อง 151เนี่ยนะครับ ก็สื่อสารกันได้ปกตินะครับ ไม่มีโทนนะครับ ก็คือใคร วอมาก็ได้ยินหมดนะครับวิธีปิดโทนก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับ บางท่านก็ ซื้อเครื่องต่อมาจากเพื่อนนะครับ พอมันติดอย่างนี้อยู่ เวลาคนวอเข้ามา เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีเสียงออกนะครับ สาเหตุที่มันไม่มีเสียง เพราะมันติด ตัว T หรือ TSQ หรือ DCS นะครับให้ไปเอาออกตามที่ผมแนะนำนะครับ แล้วท่านก็จะสื่อสารช่องปกติได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ